ไปพี่น้องมื้อนี้ก็มืดแล้วถึงเวลายามกลับพาพี่น้องมาเบิ่งว่าสิมีแต้มบ่ครับ กับเล็บม้าครับ ใส่ไว้กับเล็บม้า ว่าจะได้พอป่นพออ่อมบ่ บ่เห็น บ่เห็น บ่โดน นี่ก็บ่โดน เอ้า หนูใหญ่บ่นี่ คือบ่ถูกแท้บัด จะได้กินบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ อืม ตัวนี้คือเห็นแต่ขน ขน โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เนี่ยแนวแนวได้ ฮึพี่น้อง ตัวนี้ ถูกเลี้ยงเลยครับ หนูพุกน้อยครับอันนี้ โอ้อีหลีนี่นี่นั่นนั่นพอดีรุ่น เท่าๆนี่แหละครับ ไปต่อนี่แหละครับแนวได้ นี่แนวได้ นกกดหอยกับหนูพุกน้อย หมดเลยเด้บาดนี้เอ้า พอแล้วแลงก็เอาละบาดนี้ ไปพี่น้องไปต่ออีกอยู่ฝั่งนี้ยังสองหลังบาดนี้ ลืมเกือบลืม ไปเบิ่งว่า สิมีบ่หรือว่ามีส่ำนี้หนูดอน เพราะว่าเมื่อคืนผมก็มายิงได้ตัวหนึ่งอยู่ อืม นู้น บ่โดน พี่น้องสรุปว่า ได้สองตัว เฮ้ย หนูอึดหนูอยากเด้อบ้านผมนี่ นก นกกดหอย กับลูกหนูพุก เอ้า คลิปนี้ครับ พอสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิได้ไป ยามอีกอยู่หม่องหนึ่งอยู่มีอยู่ห้าหกหลังจักสิถืกบ่ถืก